สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารของปู่
นี่อะไรมาครับครับ
ยำ
ยำมะม่วง
ยำมะม่วงสด ใส่หมูสับ
เออ ใส่ปลากรอบ
ใส่ ปลากรอบ
อืม อร่อยไหมนี่ลูก
ไม่ได้ชิม
ไม่ได้ชิมแต่ว่าต้องชิมอยู่ใช่ไหม
อันนี้ไข่เจียวของผมทำเอ
เออ พี่ทำเองนะครับนี่
ง
ไข่เจียวหมูสับนี่
อันนี้ ผัดเปรี้ยวหวาน
ใครทำนะผัดเปรี้ยวหวานนี
โอ่ทำ
ปู่ทำแล้วก็
ผัดออร์แกนิก
โอ้ยนี่ก็ผัดออร์แกนิกเลยนี่ ผักออร์แกนิกเลยนี่ โอ้โหน่ากินจังเลย พีทกินผักไหม
กิน
กิน ดูสิคะ ดูสิคะ อร่อยในสามโลกหาที่ไหนก็ไม่มีปู่บอก โอ้มาค่ะ
ไปชิมดู
ชิมดูสิ อ๋อ เป็นไงลูก สุดยอด สุดยอดไหมปู่
นี่ของพ่อนี่ของย่า
สุดยอด ของของพ่อของย่า
โอ้สุดยอดนี่นี่สุดยอดมากเลย
สุดยอดมากเลย หาที่ไหนก็ไม่มีปู่บอก นี่แหละ พอ นี่ย่าก็ไม่ได้กินนะ ถ้าหนูไม่มาน่ะ ถ้าหนูมานี่ย่าก็เลยได้กินนี่เห็นไหมนี่โอ้ เอาชิมลูก
ชิมแล้ว
โอเค ลงมือเลย ได้ข้าวแล้วได้ข้าวแล้ว
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
โชว์มีครบหมดเลยลูก
มีครบหมดเลย
กินได้หมดสุดยอดหากินไม่มีลูกแบบนี้เลย
หากินไม่มีเลย ใส่มะม่วงสดด้วย มีอะไรมั่งนะนี่ มีมะม่วงสด มีปลากรอบ
มีปลาเก๋า
มี มิก มิกก็คือผสม
มี
หอม หอมเยอะแยะเลย
หมูสับ
หมูสับด้วย เห็นไหม มะม่วง เมื่อวานพายุมาเลยได้มะม่วงมากะละมังหนึ่งเลยค่ะ นี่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 
ตื่นถ่ายถ่าย ไม่ถ่ายมะม่วง
ไหนนั่นค่ะ นี่กะละมังหนึ่งค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่ โอ้นะ ใครผ่านมาทางนี้มาแวะเอาได้นะคะกะละมังหนึ่งเลยค่ะ
คืน